มาครับมาเริ่ม สูตรที่1เลยนะครับของหวยงวดวันที่16มีนา2566กันต่อเลยนะครับ งวดที่แล้วก็ พลาดนิดนึง ก็เข้าตัวล่างนะครับตัวล่างขึ้นบนครับ52ก็พลาดไป ต่อไปก็ งวดนี้ก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ก็ ขอคำเตือนก่อนนะครับสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้ วิจารณญาณการรับชมด้วยนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลย เริ่มของสูตรที่1กันเลยนะครับสูตรที่1อันนี้สูตรที่1บนนะครับ สูตรที่1งวดนี้ไม่เข้านะครับสูตรที่1งวดนี้ไม่เข้า ก็ต้องจับ สูตรใหม่นะครับต่อไปจับสูตรใหม่เพราะว่ามันขยับแล้วนะครับสูตร1งวดนี้ไม่เข้านะครับ มาเราก็ ทำต่อไปนะครับเริ่มทำแต่ก็อย่าไปทิ้งนะครับสูตรที่1นะครับ งวดนี้ผมยกมาแค่4งวด5งวดนะครับงวด ล่าสุดนะครับก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ งวดวันที่30ธันวาคม65นะครับ งวดต้นปีนะครับออก157 196ล่าง58นะครับ มาดูเลยสูตรที่1เป็นยังไงครับก็ใช้ หลัก10หลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยตัวนี้นะครับ บวกกับ หลักหน่วยตัวนี้นะครับบวกกัน ก็จะได้6บวก8นะครับเป็น4ลดไปอย่างหนึ่งก็เป็น5แล้วก็6ก็จะได้4 5 6นะครับ อันนี้ผมก็ทำค่า x ให้ก็ เราจะได้ค่า x อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ตัวที่ได้5นี้นะครับ ได้5นะครับของสูตรที่1นะครับ ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งนะครับก็แต่ละเลข บางครั้งก็ไม่เข้าเลย ต่อไปเราก็เริ่มทำต่อไปนะครับงวดวันที่17มกราคม2566ออก812 519ล่าง47นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาหลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้9บวก7เป็น16นะครับใส่6ตัวเดียวทดไปอย่างละ1ครับเป็น7ทดไปอย่างละ1ก็เป็น8นะครับ งวดต่อไปคืออะไร งวดต่อไปคือ411นะครับ411ไม่มีนะครับไม่เข้าครับคือไม่โดนนะครับ ค่า x ให้เลยนะครับงวดนี้ไม่โดนนะครับ อันนี้ไม่โดนนะครับก็กาไม่โดนไป เพราะว่าออก411นะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566ออก29741192นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เอา1ตัวนี้นะครับ บวกกับ2ตัวนี้นะครับหลักหน่วยบนกันหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันนะครับก็จะได้1บวก2เป็น3นะครับ3 4 5ก็จะได้4ตัวนี้นะครับ ก็หาค่า x ครับ 3x x นะครับ x 3x x 3แล้วก็ 4x x x 4 x x 4ก็ 5x x ก็จะได้ตัวนี้นะครับตัว4นะครับเด่น4งวดที่แล้วต้องขออภัยนะครับเพราะไม่เข้านะครับ เพราะว่า เลขไม่เข้านะครับเลขไปเข้าสูตรที่6สูตรที่4 5 6นะครับ งวดที่ แล้วขยับขยื่นครับ งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566ออก59041780นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับเพราะว่าจะรู้อย่างตัวอย่างเดียวตัวเดียวนี่ครับแล้วก็เราก็ไปหาคู่เอาครับ บางครั้งผมจับคู่ไม่ถูก บางครั้งก็จับตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ได้7 7บวก0เท่ากับ7 8 9ครับ ก็ลองดูเองนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับนี่อันนี้7นะครับอันนี้7เป็นแค่แนวทางคือ ให้ดูว่าตัวเลขตัวไหนมาอย่างไรนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็จะได้ 6 7 ก็จะได้งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดออก652นะครับมีไหม652ไม่มีนะครับก็ งวดที่แล้วพลาดนะครับ เน้น7และ8นะครับงวดที่แล้วเน้น7และ8ก็พลาดไปนะครับ อันนี้คือ สรุป สูตรที่1นะครับสรุปสูตรที่1ว่าของงวดล่าสุดนะครับ ที่จะออกวันที่16มีนานะครับ จะมาตัวไหนนะครับ เราก็ตั้งสูตรไว้เลยคือ417 652 55นะครับที่ออก ก็เหมือนเดิมเอาสูตรตัวนี้นะครับ สูตร1ก็เอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างครับเราก็เอาสูตรตัวนี้ตั้งก่อนเลย2บวก5เท่ากับ5บวก2ได้7นะครับ7 8และ9นะครับ ก็หาค่า x ก็คือ7 7และ7 8 8 8และ9 9อันนี้รอผลนะครับ วันที่16มีนา2566นะครับก็จะมา ตัวเดียวนะครับมาตัวเดียวบางครั้งก็ ไม่ค่อยมาคู่นะครับสูตรที่1ก็ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ละเลขนะครับบางครั้งก็ไม่มาเลยงวดที่แล้วยังไม่มาเลยนะครับสูตรที่1บางครั้งก็ เข้ามั่งพลาดมั่งก็หลายงวดนะครับ ของสูตรที่1นี่นะครับ ผมก็จะให้ดูตัวเก่าๆนะครับย้อนดูตัวเก่าให้ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ สูตรที่1คืองวดที่แล้วนะครับที่ออก41780นะครับก็ เน้น7และ8พลาดนะครับ สูตรที่2เข้าคือ2ตัวเดียว สูตรที่3 901ไม่มาเลยเนี่ยมาเข้าสูตรที่4นะครับ มาเข้าสูตรที่4ที่4ก็จะได้6ตัวเดียวนะครับ สูตรที่5คือเข้า2นะครับ สูตรที่6เข้า5กับ6เนี่ยมาเข้า สูตรนี้เนี่ยก็6 2 5แล้วก็5 6สูตรที่7ไม่เข้าเลย อันนี้คือสูตรที่8ก็ไม่เข้านะครับ ของผมทำแค่สูตรที่8นะครับอย่าไปดูเลยอันนี้มีหลายสูตรนะครับเพราะว่าผมต้องเอามาจับกันเอามาทดลองใช้นะครับ นี่ ว่าเป็นงวดล่าสุด ของ ที่ออก411 411ผมย้อนให้ดูทีหลังนะครับ411คือสูตรที่1เข้า4สูตรที่2เข้า1สูตรที่3เข้า7เนี่ย มันก็จะเป็น417แต่ สูตรที่4เข้า7 4แล้วก็4เพราะว่า ผมจับชอบจับสูตร1สูตร2สูตร3ไอ้4 5 6ไม่ค่อยจับนะครับ เลยกระดกเข้ามาสูตรที่6 2 5มากระดกมานี่หมดเลย1 2 3ไม่มาเลย ลูกที่7จะเดินดีนะครับ7 7และ8จะเดินดีนะครับ ตอนนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆ ถ้าย้อนไปอีก ผมก็จะย้อนไปให้ดูอีก ของงวดที่ออก519นะครับที่จะไปเป็น519แต่ผมดูให้ก่อน519ก็จะออก411นะครับ ก็จะได้เนี่ย ได้สูตร2สูตร3 4แล้วก็มา1แล้วก็มา1มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ4 1 1เนี่ยมันจะกระโดดข้ามเงี้ย ก็ มันจะไม่ตรงนะ มันก็จะไม่ตรงนะนี่ก็4 1 1เงี้ย ก็ผมเลยไม่รู้ว่าจะเอาสูตรไหนมาจับกันดีคือจะเข้า2ตัวดี ก็4 1 1ก็จะมา4 1 7อย่างเงี้ย มันก็จะตรงกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็เดินดีนะ ออกมาล่าสุด417ก็จะมา625นะ625ก็จะดกมา625อย่างเงี้ย652มันก็จะเดินมาพาดมาอย่างเงี้ย อันนี้มันแค่เป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางดี ก็รอผลนะครับรอผลก็ ให้ดูกันคร่าวๆ อันนี้ก็คือสูตรล่าสุด ผมก็ให้ดูสูตรล่าสุดเลย ก็จะสูตร1 2 3 4 5 6และ7นะก็จะเดินมาตัวไหนบางครั้งก็อาจจะมาตัวนี้8 7 9หรือไม่นั้นก็ถ้ามาสูตรที่4 5 6ก็เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมา919อย่างนี้ก็ได้หรือว่า020หรือว่า199ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แค่เป็นแค่แนวทางนะครับ ของการคำนวณนะครับเป็นแค่แนวทางคือให้ดูเฉยๆเดี๋ยวก็ผมก็จะทำสูตรที่2ให้ดู อันนี้ก็คร่าวๆคือว่า อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งก็อาจจะเน้น9นะครับอาจจะเน้น9ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า9เป็นตัวเด่นนะครับ7เป็นอาจจะเป็นตัวดับที่ผมสอนนะครับทำไมรู้ว่าดับตัวไหนนะครับให้เน้นคือนับไปเลยหน่วย10ร้อยพัน เอาตัวพันเนี่ย เป็นตัวดับนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูว่าดับจริงไหมบางครั้งก็ ดับไม่อยู่ตัว10ครั้งแค่ดับไม่อยู่ ครั้งเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ดับยาวนะครับดับยาวได้ ลองไปดูนะครับลองทำดู ผมก็ทำมาตลอดเลยนะครับ ก็ดับอยู่เหมือนกันนะครับบางครั้ง10ครั้งก็จะเข้าครั้งหนึ่งก็คือว่าหลุดนะครับหรืออาจจะ ติดมาได้นะครับ ก็ผม มายกคร่าวๆมาเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่เปิดเผย นะ ยกคร่าวๆเลยนะของล่าสุดนะครับนับไปเลยหน่วย10ร้อยพัน5ก็จะดับนะครับดับอยู่นะครับ0ก็ดับไม่อยู่นะครับ2ดับอยู่ก็ไล่อย่างนี้นะครับ แล้วก็0ก็ดับอยู่1ก็ดับอยู่4ก็ดับอยู่นะครับ2ดับอยู่อันนี้ผมยกคร่าวๆมาให้เฉยๆนะครับอันนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับสูตรที่1บนครับของงวดวันที่16มีนา2566นะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ789นะครับ789ก็เอาเป็นแค่แนวทางนะครับว่าจะมาตัวไหนนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมากนะครับก็แค่เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าทำตามสูตรนะครับ ก็ ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็รบกวนติดตามด้วยนะครับจะได้ สิ่งดีๆนะครับบางครั้งก็มีเข้ามั่งพลาดมั่งนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ล่างขึ้นบนบนลงล่างนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับแต่ละเลข ผมก็ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นมีคอมเมนต์ดีๆให้นะครับ อันไหนพลาดก็ พลาดไปนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่ รับชมนะครับขอบคุณนะครับ